ฟัง จังหวะครับ จังหวะต้องถูกต้อง เพราะว่าจังหวะนั้นเป็นองค์ประกอบของดนตรีดนตรีต้องมีจังหวะ จังหวะแล้วก็มีทำนอง นะฮะ เป็นองค์ประกอบเพราะฉะนั้นสองอย่างนี้ขาดไม่ได้เลย ทุกเพลงจะต้องมีจังหวะและมีทำนอง เราก็ควรที่จะต้องร้องเพลงให้ถูกจังหวะและถูกทำนอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้ววันนี้เราจะร้องเพลงที่ถือว่า ตรงกับ นะ ตรงกับ ปีสำคัญ อะไรเป็นปีนี้เป็นปีสำคัญในหัวใจของ ประชาชนหรือพระสงฆ์นิกรชาวไทยเลย น่าจะ หมายถึง สิ่งใดครับใครทราบ ไหมครับ อ๋อหมายถึงองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวปรบมือให้กับเพื่อนหน่อยครับ ดีมากนะครับแสดงว่าอยู่ในหัวใจของนักเรียนอยู่ตลอดเวลา พอถามปั๊บก็สามารถจะตอบได้ทันที นะครับ ทำไม ปีนี้เป็นปี สำคัญ ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างไรใครตอบได้ไหมครับยกมือขึ้น ใช่เมื่อกี้เนี่ย คืออยู่ในหัวใจของ ประชาชนหรือพระสงฆ์นิกรนั้นคือองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับ ปีสำคัญอย่างไรอีกครับใครทราบ อ้าวข้างหลังโน่นตอบว่าครบรอบ84 พรรษา เป็นรอบนะถ้าเป็นรอบก็รอบละ12 ปี นะฮะ เวลานับเนี่ยชวดฉลูขานถอบมาโรงมาเสงมาเมียมาแม่วอกละกาจอกุล นั่นแหละคือ12ครบรอบ พระองค์ท่าน84 ปีนักเรียนชั้นประถมปี 3คิดออกไหมครับว่า84 ปีนั้นกี่รอบเอาอะไรไปหารครับ84ตั้งเอาอะไรหารครับ12เอา12ไปหาร84ได้กี่รอบครับ เอา12ไปหาร84ได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่ครับ7เพราะฉะนั้นจะตอบอายุ นะหรือพระชนมายุของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวก็คือกี่รอบ เยี่ยมมาก7 รอบกี่ปี เท่าไหร่ครับ12 7 84นะแม่12ก็ได้แม่7ก็ได้ นะ12 7 84 72เป็น84นะฮะ เรียนคณิตศาสตร์แล้วคง ท่องสูตรคูณได้นะครับอ้าวแล้วครับ เป็นปีสำคัญขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ท่าน ครบ7รอบ84พรรษา โอ้ ท่าน อยู่กับพวกเราเรามีความสุขตลอด นะครับ พระราชกรณียกิจของพระองค์ท่าน เราลองมา เรียบเรียงดูนะครับแต่ครูจะก็คงจะต้องเรียบเรียงโดยภาพ นะเพราะว่า นักเรียนจะได้ นึกถึงพระองค์ท่าน และเห็นว่าพระองค์ท่านได้ ประกอบพระราชกรณียกิจ อย่างใดบ้างนะฮะ ครูมีภาพให้นักเรียนดูก็แล้วกันนะครับ มิ่งขวัญดวงใจชาวไทยทั้งพ้อง เห็นไหมฮะ นักร้องเขาร้องเอาไว้เพลงนี้ นะฮะ เราได้ยินแล้ว ประทับใจ ในเพลง นะ มิ่งขวัญดวงใจชาวไทยทั้งพ้อง ทอแสงเรืองรองผุดผ่องดังร่มโพใหญ่ พระองค์ท่านไม่เคย ที่จะละทิ้งประชาชนเลยนะครับ เห็นไหมครับพระองค์ทรง สุดพระวรกายลง นะฮะกับประชาชน แสดงถึงว่า ความที่พระองค์ท่าน มีจิตใจที่ อ่อนโยนนะฮะ แล้วก็รับฟังความคิดเห็นของประชาชน นอกจากนั้นแล้วพระองค์ท่านก็ยัง ให้ ความเห็น ให้ข้อเสนอแนะ นะฮะนานานับประการเลย กับประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วในโครงการที่เกี่ยวกับ ทุกโครงการแหละครับ แต่ว่าในเรื่องน้ำนี่เป็นเรื่องที่พระองค์ท่าน มีความ พระปรีชาสามารถอย่างยิ่งในเรื่อง น้ำนะฮะ ทรงแผ่เมตตา ให้ชาวประชา ชื่นใจ พระองค์ท่าน มี พระเมตตา นะครับ กับ คน ทุกชนชั้นแหละครับ ไม่ว่าจะเจ็บไข้ได้ป่วย หรือแม้แต่ว่าการทำมาหากินของ ประชาชนหรือพระสงฆ์นิกร ชาวไทยพระองค์ท่านก็ทรง ทำเป็น ต้นแบบ ทำเป็นแบบอย่างนะฮะให้กับประชาชน ทรงแนะนำ วิธีการ นะฮะต่างๆในเรื่องของ การทำมาหากิน นะฮะ จะเป็นการปลูกข้าวก็ดี นะการจะทำการเกษตร หลายๆเรื่องหลายๆประการที่เรา พอจะทราบ นะฮะ เรื่องแหล่งน้ำต่างๆการเก็บน้ำ ที่เราได้ยินกันในโครงการหนึ่งก็คือโครงการแก้ม อะไรฮะ เยี่ยมมาก แก้มลิงไงแก้มลิงเรานึกถึงนี่แก้มเราเนี่ยแห้งๆใช่ไหม แต่เวลาลิงเนี่ยกินอาหารเข้าไปเขาเก็บไว้ที่ไหนครับ เก็บไว้ที่แก้มแก้มก็จะเป็นไงครับ แก้มจะโป่งๆออกมาโครงการแก้มลิงก็คือว่า เอาน้ำเนี่ยไปเก็บเอาไว้ นะ แทนที่จะให้ไหลลงทะเลไปโดยไม่มีประโยชน์เลยก็เอาไปเก็บเอาไว้นะครับไปเก็บเอาไว้สำรองเวลาใช้ โอ้ยพระองค์นี่นะเรื่องการ เสด็จพระราชดำเนินไปในป่าเนี่ยนะ ต้องถือว่า บางคนบอกว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่เป็นเทวดาในจิตใจของประชาชนเลยนะ ท่านไม่ทรงเหน็ดเหนื่อยเลยนะ ไม่ทรงเหน็ดเหนื่อยพระวรกาย ไม่ว่าจะ ไปป่าเขาลำเนาไพรท่านไป นะทำเป็นต้นแบบทำเป็น ตัวอย่าง ในทุกๆเรื่องนะฮะ ในขณะที่พระองค์ท่านเนี่ยยัง มีพระวรกายที่ แข็งแรง ก็ได้ เสด็จ ในพระราชพิธีต่างๆรวมถึงการ เยี่ยม พระสงฆ์นิกร ทุกชนชั้นทุกชาติ และทุกศาสนา นะฮะ พระองค์เป็น องค์ศาสนูปถัมภก ศาสนาทุกศาสนา พระองค์ให้ความสำคัญคือเป็นการอยู่ร่วมกันใน สังคม ที่เต็มไปด้วยความสุขนะครับ เอาล่ะครับนักเรียนครับอันนั้นก็คือ เป็น พระบรมฉายาลักษณ์คือนำมาประกอบเพื่อเป็นตัวอย่าง งานที่พระองค์ท่าน ทรง กระทำนะครับเพราะฉะนั้น ก็มีศิลปินนะฮะ ได้ รวบรวมกันประพันธ์เพลงมากมายเลย เราร้องเพลงได้กัน นะที่เราร้องอยู่ประจำก็เพลงสดุดีมหาราชา นะสดุดีมหาราชา เพลง ภูมิแผ่นดินใช่ไหม ภูมิแผ่นดินสยามินทราธิราชใช่ไหม แล้วเพลงอะไรอีกครับ เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพลงใหม่ล่าสุดเลย นะฮะ และนอกจากนั้นศิลปินก็นำไป มี ประพันธ์เพลงขึ้นมาทั้งแบบลูกกรุงแบบลูกทุ่งวันนี้ อยากจะได้เชิญชวนนักเรียนเนี่ย ได้ร้องเพลง นะที่ศิลปินเรียกว่าศิลปินที่มีชื่อเสียง นะเป็นผู้ที่ขับร้องเอาไว้ เพลงในวันนี้ชื่อว่าเพลง ล้นเกล้า เผ่าไทยนะครับล้นเกล้าเผ่าไทยเดี๋ยวคุณมีเนื้อเพลง ให้นักเรียนได้ ดูเนื้อเพลงในภาพรวมทั้งหมดนะครับ ล้นเกล้าเผ่าไทย ถ้าตัวจะเล็กไปนิดนึงก็ ขอ